ระบบจำลองวิถีเซียนตอนที่ 16 แค่เจ้านี่เนี่ยนะผิวขาวจู้ขนาดนี้เคยออกทะเลบ้างหรือเปล่า พวกเจ้านี่มันตาถั่วจริงๆดูไม่ออกหรือไงว่าใครเป็นใครท่านผู้นี้คือยอดคนที่ผู้ดูแลเจ้าเชิญมาเป็นพิเศษอีกไม่นานก็จะมารับช่วงต่อเรือลำนี้ของพวกเราแล้วพวกเจ้าช่วยสุภาพกันหน่อย ลูกพี่พี่เป็นกัปตันเรือชางหยวนมาเกือบ10 ปีแล้วจะยอมยกตำแหน่งให้ง่ายๆได้ไงนั่นน่ะสิ ฮะ สู้รอตอนออกทะเลแล้วจับมันโยนลงไปเป็นอาหารปลาดีกว่าคนตายกลางทะเลสักคนมันเป็นเรื่องปกติจะตายไปใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆก่อน ถึงจะรู้ว่าทุกคนให้เกียรติข้าจ้างหาวปัวผู้นี้มากก็เถอะแต่เรือช้างหยวนยังไงก็เป็นทรัพย์สินของผู้ดูแลเจ้าพวกเราก็เป็นแค่คนที่ขายชีวิตทำงานให้เขาเท่านั้น ในเมื่อตอนนี้ผู้ดูแลเจ้าบอกว่าจะเปลี่ยนคนข้าเองก็จนปัญญาเหมือนกัน ฮะก็แค่ลูกไม้ตื้นๆ ทุกท่านไม่เชื่อใจข้าหรือจะบอกว่าผู้ดูแลเจ้ามองคนผิดไปกันล่ะในเมื่อข้าได้รับปากกับผู้ดูแลเจ้าแล้วว่าหากออกทะเลทุกครั้งก็จะต้องหาสมบัติให้เจอก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอน หรือว่าเจ้านี่จะมีฝีมือจริงๆน่าจะนะเป็นเรื่องจริงมั้งสายตาของผู้ดูแลเจ้าไม่ธรรมดาปกติมองคนไม่เคยพลาดหรอก ไอ้ที่ว่าออกทะเลทีไรก็เจอสมบัติอะไรนั่นน่ะข้าไม่เชื่อหรอก เห็นชัดๆเลยว่าใช้เส้นสายกะจะมาแย่งตำแหน่งกัปตันเรือของข้ามากกว่านึกว่าข้าไม่รู้หรือไง ไหนๆเจ้าก็คุยโตไว้ขนาดนั้นข้าอยากจะเห็นจริงๆว่าเจ้าจะจบเรื่องนี้ยังไง ออกเรือออกเดินทางได้ เรือช้างหยวนแล่นออกไปโดยไม่อาศัยลมเคลื่อนออกจากท่าเรือมุ่งหน้าสู่ท้องทะเลกว้าง ไม่พึ่งพาแรงลมและไม่ใช้แรงคนแต่ขับเคลื่อนด้วยชุดค่ายกลขนาดจิ๋วที่ใช้ศิลาวิญญาณเป็นพลังงาน บนเรือยังติดตั้งตัวนำวิญญาณเอาไว้เมื่อตรวจพบร่องรอยของปลาหลิวหลีในน่านน้ำใกล้เคียงตัวนำวิญญาณก็จะส่งสัญญาณบอกทิศทาง แต่ว่าทะเลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลระยะที่ตัวนำวิญญาณสามารถรับรู้ได้มีขีดจำกัด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องอาศัยลูกเรือที่มากประสบการณ์เพื่อค้นหาขอบเขตคร่าวๆที่ฝูงปลาจะปรากฏตัวให้เจอก่อน แต่หากต้องเผชิญหน้ากับพายุโหมกระหน่ำหรือฝูงปลาอพยพย้ายถิ่นฐานประสบการณ์ที่มีมาทั้งหมดก็ไร้ค่า ทำได้เพียงแค่งมเข็มในมหาสมุทรต้องวัดดวงกันล้วนๆและดูเหมือนว่าโชคของเรือฉางหยวนจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไม่เพียงแค่เหล่าลูกเรือจะพากันหน้าดำคร่ำเครียดแม้แต่จางหาวโปเองในใจก็เริ่มร้อนรนขึ้นมาเพราะยังไงซะครั้งนี้ผู้ที่ได้ที่โหล่จะต้องมีบทลงโทษ กฎของเกาะคือกำหนดให้ล่องเรือกลับมาภายใน1 เดือนรอบนี้เรางมหาของมาได้นิดเดียวเองดีไม่ดีอาจจะได้น้อยที่สุดด้วยซ้ำก็ได้แต่หวังว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าสถานการณ์จะพลิกผันได้บ้างขอท่านเซียนคุ้มครองด้วยเถอะ โอ้ในที่สุดก็ยอมออกมาจากห้องพักแล้วอย่างนั้นหรือถ้าไม่ใช่เพราะเห็นว่ายังออกมาหยิบอาหารกินทุกวันข้านึกว่าเจ้าตายคาห้องไปแล้วข้าต้องการเรือเล็กหนึ่งลำข้าเห็นขุมสมบัติแล้วว่าไงนะ เจ้าไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม รีบเตรียมเรือเล็กให้ข้าทีข้าเห็นอัญมณีใต้ทะเลลึกกำลังส่องประกายวิบวับรอให้ข้าไปเก็บกู้อยู่ โอกาสมักผ่านไปไวแสงของสมบัติใกล้จะลิบหลี่ลงแล้ว ข้ากำลังจะคลาดสายตาจากตำแหน่งของมันแล้วเร็วเข้ารีบเตรียมเรือได้เลย พวกเจ้าห้ามตามมารอสัญญาณจากข้าทำไมล่ะ พวกเจ้าเสียงดังเกินไปจะรบกวนการมองเห็นของข้าได้ ลูกพี่เป็นไปได้ไหมว่ามันจะหนีไปคนเดียว พูดบ้าอะไรทะเลใหญ่กว้างขนาดนี้ตัวคนเดียวแถมไม่พกเสบียงแห้งติดตัวจะหนีรอดไปไหนได้ สองชั่วยามต่อมา นั่นสัญญาณเร็วเข้าเอาเรือเข้าไป สมบัติอยู่ตรงนี้ ลงน้ำเอาตะข่ายลงไปเข้าใจแล้ว สะสมบัติเงินทองอัดแน่นถึง16หีบ ลูกพี่เขาไม่ใช่ราคาคุยเลยเขาทำให้ทุกคนได้ห่อสมบัติกลับไปเต็มไม้เต็มมือจริงๆเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ยเจ้านั่นสามารถหาขุมสมบัติที่จมอยู่ก้นทะเลได้เจอจริงๆ ความสามารถระดับนี้เขาคือยอดคนยอดคนประเภทเดียวกับผู้ดูแลเจ้า จางฮาวโปเอ๋ยจางฮาวโปนานทีปีหนจะได้เจอผู้สูงส่งแท้ๆนอกจากเจ้าจะคว้าโอกาสไว้ไม่ได้ยังมีความคิดน่าขำว่าอีกฝ่ายจะมาปล้นกองเรือเล็กจิ๋วของเจ้าอีก ไม่ได้การข้าต้องรีบไปขอโทษเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทันที
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับก็จบลงไปเรียบร้อยกับอีกหนึ่งตอนนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปมาตอนไหนจะรีบทำให้นะครับแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้ติดตามกันอีกทีครับสวัสดีครับ